ขอโทษพ่อตา ลูกเคยเปลี่ยนนา มาเป็นสวน เนื่องจากฝนฟ้ามันแปรปรวน คิดว่าทำสวนคงจะไม่แย่
หุยเพลงเข้าบรรยากาศมาก
ถ้าบรรยากาศมากนะถ้าพ่อตาอยู่ในตายคักๆครับผมเกี่ยวจอบตีหัวซะแล้ว
ดี ดีแต่พ่อตาไปแล้วใช่ไหมคะ
ดีแต่พ่อตาไปอยู่ข้างบนแล้วตอนนี้นะฮะกำลังนั่งมองหน้าหนวดอยู่
โอ้นั่นหนวดแต่งเองเหรอคะเพลงนี้
แต่งตะกี้นี่แหละฮะคือ
แต่งจากใจ
แต่งจากใจนะคิดว่าพ่อตาแหงเกิดมาชาตินี้นะฮะกำพร้าพ่อตาตั้งแต่ได้เมียเลย
ก็คือต้องขอโทษที่ว่า เปลี่ยนนามาเป็นสวน
ต้องขุดนาแล้วฮะขุดเสร็จแล้วนาพ่อตานะฮะบอกเป็นนาพ่อตาอย่างเดียวครับผมนาพ่อที่พัทลุงก็ขุดครับ
ขุด
มุนอุ้ยปุ้ยหมดน้าหนวดไปอยู่ตรงไหนขุดหมดเลยนะ สวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ ขยายเป็น นี่วันนี้เมื่อวานเนี่ยนะฮะ
เออ
สวัสดีครับผมคนสวยโอ้ยนะฮะอันนั้นผู้ช่วยนะฮะ
มาเล่นขี้ตมนะคะ มาเล่นขี้ตม
มีผู้ซ้อยนำนี่ ส่วนนั้นหนวดเป็นผู้ใหญ่ฮะดูเกือบซะก่อนขั้นแรกนี่เห็นไหมอย่างกับเฮอร์คิวลิสเลยเนี่ยบิ๊กฟุตขนาด วันนี้เมื่อวานเนี่ยนะฮะก็ มาปักม็อบ บุริโกเข้าใจว่าปักม็อบ
ค่ะ ปักไม้ถูพื้น
นั่นแหละถูกต้องนะฮะปักไม้ผือพื้นเสร็จแล้วก็เดินถือป้ายนะฮะมันคนละม็อบ ม็อบนี้ภาษาเป็นภาษา
<laughs> ท้องถิ่น
ท้องถิ่นภาษาใต้นะที่ตอนที่น้าหนวด
ค่ะ
อยู่พัทลุงเนี่ยเวลาเขาจะขุดหลุมยางเนี่ยเขาก็จะหาไม้นะมาปักม็อบก็คือหมายไว้นั่นเองว่าตรงไหนที่เราจะขุดหลุมนะฮะ
ค่ะ
นี่ตอนนี้น้าหนวดก็ปักม็อบเสร็จแล้วนะฮะส่วนวันนี้นะครับวันนี้ก็ มาขุดหลุม นะครับขุดหลุมถ้าขุดเสร็จตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะฮะนี่เที่ยงอยู่ก็พักนั่งพักเซาเมื่อยเซามีแหงสักนิดหนึ่งก่อน ถ้าขุดเสร็จเดี๋ยวปุ๊บเนี่ยนะฮะน้าหนวดก็จะทำการปลูกต่อเลยนะครับเพื่อให้ได้ทันฝนในช่วงที่ ฝนมันตกอยู่นะครับ ทีนี้วิธีการขุดของน้าหนวดเนี่ยเราไปดูกันนะฮะพามาดู อันนี้เป็น EP ที่3นะใช่ป่ะโกะ3ใช่ไหม
เทคที่3อ๋อ EP เปลี่ยนนามาเป็นสวน
EP 3 EP ที่3 นะแต่ไม่ได้ขึ้น
EP ที่ 3 ค่ะ
EP ไว้เฉย EP ที่3คือที่มานำเสนอเนี่ยที่มา ลงคลิปเพื่อให้พี่ๆได้เห็นนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นในการทำเกษตรของน้าหนวดก็คือเกษตรนอกโรงเรียนอาจจะไม่ค่อยเหมือนกับ ชาวบ้านอาจจะไม่ค่อยเหมือนกับใครที่ไหนเขานะฮะการทำก็คือผมจะเน้นสิ่งที่ผมเน้นมากที่สุดก็คือ ทำด้วยตัวเอง นะฮะ ปกติแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยอยากให้ใครทำแม้แต่โกเนี่ยนะฮะก็จะไม่ค่อยให้ทำนะ <laughs> ไปเดี๋ยวโกบอกถุย
เฮ้ย
ไปนะฮะ เขามาพระเขามาเนี่ยเอามานี่ได้อาบน้ำในสระเลยนะครับว่ายน้ำเป็นอยู่ไป ครับ ขุด ไอ้ที่ขุดไปแล้วก็ขุดตรงนั้นนะก็เริ่มใส่ขี้งัวไปแล้วนะครับ สอบ อาจจะช่วงนี้จะดินน่ะดินจะ ติด เกิบติดรองเท้าหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการบริหารร่างกายของเรากัน นะฮะ อันนี้ม็อบที่เราหมายไว้เมื่อวานนะฮะที่เราปักไว้นะครับเห็นไหมเห็นไหมโกเห็นอยู่เนาะ ขุดช่วงนี้ข้อดีก็คือ ดินไม่แข็ง ข้อเสียก็คือ ดินจะติด เกิบแล้วก็ติดจอบ ขุดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ แทะออกมา โหระวังนี่โห โหสะดุดครับทีนี้ <laughs> กล้องสั่นเลย คุณป้านั่งดูอยู่เฮ้ยนุ๊บเฮ้ยหล่นไม่หล่น นี่ ฮะโอ้ยน้องน้องไม่ได้เลยลูก อย่าเข้าไปใกล้สระได้ ตกลงไปละมิดเด้นางเอ้ย ก็ แค่นี้พอแล้วฮะ เฮ้ยโก หลายคนถามว่าทำไมขุดแค่นี้โกถามไหม
แค่นี้นะ
อันนั้นของพี่ต้อม โกบอกให้หนวดขี้เกียจจังเลยขุดแค่นี้
ทำไมขุดตื้นอย่างนี้คะน้าหนวดปลูกอะไรคะเนี่ย
คือ ดินเนี่ยเป็นดินที่เพิ่งขุดขึ้นมาใหม่ เป็นดินที่ขุดขึ้นมาใหม่แล้วเราใช้แมคโครในการเกลี่ยดินนะฮะเราไม่ได้ใช้รถไถเพราะฉะนั้น
ดินไม่แน่น
ดิน มันไม่แน่นใช่ฮะ
ค่ะดินโปร่งมาก
พอดินมันโปร่งเสร็จปุ๊บเราไม่จำเป็นต้องขุดลึกนะฮะเราขุดแค่นี้เอาขี้วัวใส่คลุกขี้วัวเข้ากับดินหน่อยนึงวางพืชที่เราจะปลูกเลย นะครับแล้วก็กลบนิดๆหลังจากนั้นเดี๋ยวรากเขาวิ่งเองวิ่งหาดินเองช่วงนี้มันจะมี เขาเรียกว่าไนโตรเจนมันจะเยอะนะครับแล้วดินเนี่ยดินมันพองตัวเต็มที่แล้วตอนนี้นะครับเหมาะกับ รากดินไอ้รากของพืชที่สามารถที่จะวิ่งได้เลย เนี่ยนะฮะอะไรขุดต่อ เด็กๆก็ชอบฮะขี้โคลนแบบนี้นะครับ เนี่ย ขุดง่ายๆนะครับถ้าเราปลูกพืชในช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องขุดหลุมลึกนะครับถ้าเป็นดินใหม่นะแต่ว่านะ แต่ถ้าเป็นดินเก่าเนี่ยก็ ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ ในการปลูกพืชหน้าฝนจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือปลูกก่อนฝนให้รากก็ออกก่อน นะครับแต่สำหรับพืชบางชนิดเนี่ยที่เป็นพืชที่สะเทินน้ำสะเทินบก นะก็คือครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะก็สามารถที่จะปลูกแบบนี้ได้เลย นะฮะ อ่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มากันอีกคนแล้ว ลูกหลายเลยเนี่ย
ลูกต้าดีครับ
โน่นเลยลูก จากเอียง อาโกเดี๋ยวยังไงวันนี้ EP นี้มาดูการขุดก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้าเรามาดูกันว่า วิธีปลูกยังไงอะไรยังไงนะหนวดจะมาปลูกให้ดูกันนะ ตอนนี้ไปดูเด็กก่อน <laughs> ไม่ใช่ตกน้ำเพิ่งพูดไปต้องพูดอีกแล้วเลย <laughs> นะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะครับ ติดตาม สวน เปลี่ยนนามาเป็นสวนนะครับ พลิกแผ่นดินผืนนาให้เป็นแผ่นดินทอง เป็นไม้ผสมมีทั้งไม้ป่าแล้วก็ไม้หลาย ๆ อย่างที่น้าหนวดกำลังจะนำมาปลูกในขณะนี้นะครับ ยังไงน้าหนวดก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยกันแล้วกันเดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวนะครับ คิดดีพูดดีทำดี และท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนอ้อก่อนจากการฝากช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนช่องพี่เอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ ช่องพี่น้อยน้อยทำสวน ช่องคุณพี่เกษตรกรชาวบ้านยูทูบเบอร์กิกี้แล้วเจอกันน้าหนวดใหม่สำหรับวันนี้น้าหนวดลาไปแล้ว เอาให้เสร็จก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เอาอีกรอบไหมโก อีกรอบไหม
อีกรอบค่ะ ขอเพลงนั้นอีกรอบ
ขอโทษพ่อตา ลูกเคยเปลี่ยนนา มาเป็นสวน เนื่องจากฝนฟ้ามันแปรปรวน คิดว่าทำสวนคงจะไม่แย่